สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทสีเกด ชาแนล กับบรรยากาศยามมื้อแลงครับผม ในการเดินทางครับ กลับบ้านกลับซอง หลังจากเสร็จภารกิจจากการงานครับพี่น้อง มื้อนี้ท้องฟ้าขมุกขมัวครับผม ฝนตกครับพี่น้อง เบิ่งทางพุ้นเด้อครับ พุ้นทางหน้ารถพุ้น ฟ้านี่ โอ้ย เมฆมืดตึ๊บ ทางพุ้นละครับ น่าจะเป็นทางหนองบัวลำภู ก็ถือว่าคือสิฮอดบ้านก่อนฝนลงครับพี่น้อง กับบรรยากาศฟ้าขมุกขมัว มื้อนี้ไคแน่พี่น้องเอ้ย รถบ่ค่อยหลาย มื้อวานนี่ โอ้ย รถติด ติดแฮง มื้อนี้รู้สึกว่ารถแปน รถแปนคือว่ารถถนนโล่งนั่นเอง โอ้ ผ่านโรงงานเก่า แต่กี้แต่ก่อนก็เฮ็ดโรงงานนี่แหละครับนี่ โรงงานนม ผลิตนมโรงเรียนแล้วก็น้ำแข็ง สารพัด เอิ้นว่าเฮ็ดงานสารพัดครับ ฝ่ายผลิต โอ้ย กล้องสั่นแหน่เด้อครับพี่น้อง เพราะผมติดกล้องไว้สูงแหน่จักหน่อย ติดโทรศัพท์ว่าซั่นเถาะ โอ้ มาตลาดแล้ว มื้อนี้บ่มีตลาดนัด โอ้ มีครับพี่น้อง วันศุกร์ วันศุกร์ก็จะมีตลาดนัด แต่บ่แวะดอกพี่น้องเอ้ย ไปกินจ้ำบักพริกอยู่บ้าน <laughs> กินพริกกินผักอยู่บ้านเอา อยู่ไกลบ้าน มื้ออื่นก็สิย้ายไปอยู่ในหมู่บ้านแล้วล่ะครับ ตลาดนัดนะ มันมีตลาดนัดนอกหมู่บ้านกับในหมู่บ้าน กลางบ้าน แล้วก็อีกไปอีกโซนหนึ่งครับ ท้ายบ้านอีกหม่องหนึ่งก็มี มีซุมื้อครับ ตลาดนัดอยู่นี่ แต่แห่งยับย้ายซ้ายสวยว่าซั่นเถาะ ย้ายหม่องเอา จนจ่อมอเข้ามาแล้วครับพี่น้อง นี่ โอ้ย ร้านก๋วยเตี๋ยวเพิ่นขายติดกันนะโลด <laughs> ร้านก๋วยเตี๋ยว นี่ก็หม่องตลาดนัดครับ นี่หม่องทางสิเลี้ยวนี่ อยู่ขวามือก็ตลาดนัด มื้ออื่นครับ มื้ออื่นเพิ่นสิมาขายหม่องนี้ บ่ตลาดนัดก็มินิมาร์ทครับผม นี่ อยู่ใกล้มินิมาร์ท มีทุกอย่างคือกันครับมินิมาร์ท แสดงว่าพี่น้องปลอดภัย ลงท่งนา โอ้ รถ เบิ่งปฏิกิริยาครับพี่น้อง ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โอ้ย ถืกผูก <laughs> โอ้ย ถืกผูก ผมจะให้เบิ่งลูกชายครับพี่น้อง โดนผูกไว้ เลยโดดฮับพ่อบ่ได้ นี่ นี่คือเจ้าตาลครับ <laughs> ถูกลงโทษ <laughs> อะไรล่ะ หึ หึ โอ้ย บ่ ดู เปื้อนหมดละ ดูเปื้อนแล้ว โอ้ย ถูกผูกไว้แล้ว บ่แล่นฮับรถเลยบัดนี้ เออ เดี๋ยวไปเปลี่ยนผ้ากันลูก เปลี่ยนผ้าก่อนแป๊บนึง บรรยากาศท้องทุ่ง ตกค่ำยามเย็นครับพี่น้อง ขอบคุณที่มาเบิ่ง ขอบคุณที่มาแยงเด้อครับเด้อ อยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คนครับ พ้อกันคลิปหน้า สบายดีครับผม